ดีครับผมบ้านเฮาพารวยสวัสดีซี่สู่ผู้สุขคน มาตามแนวทางของอาจารย์สิงห์โค้งสุดท้ายกันเนาะครับท่านผู้ชมว่าเพิ่นสิเน้นย้ำให้ตัวใดเข้าไปรับไปส้มไปเบิ่งแนวทางนำกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามบ้านเฮาพารวยด้วยครับเด้อ
เจ้าซื้อน้ำข่อยรถอีกน้องเหลือ ตัวเลขข่อยพวกเขาคู่สามงวด เขาแต่วิ่ง
เข้าคู่สามงวด
ตัวงวดสี่เพราะว่าบ่เหลือแหละ สมมติใจ กันออกก่อน
ซื้อไว้แล้วแต่ซื้อบ่หลาย ตามทุนตามกำลังทรัพย์ <laughs> ทุนบ่หลายซื้อไว้และซื้อไว้แล้ว
ที่เก้าก็ถือดูดูเนี่ย มาช่วงนี้เว้นเว้นเว้นจังวะแต่เก้านี่ว่าซื้อว่า
โอ้ ขอให้
อยากได้หยังมาเตรียมตัวโลดแล้ว
เขาขอให้มาเนี่ยคือยังเหมือนจะ
เออ
เดี๋ยวมันก็แจ้ง เขาทายเดี๋ยวมันก็แจ้งเออ
นะเรียบร้อย
ไม่ค่ะ เอาเปล่าเอาเปิด เด็กแจ้งหรอเห็นบ่ แจ้งก็บางนึงหันอยู่
เดี๋ยว
แจ้งก็บางนึงหันอยู่ดิล่ะ บางนึงหันมืดโพด มันได้แจ้งอยู่หรอบ่
อืม อัดฝันดีอยนบ่ครับ
ฟังดีฟังดี
ฝันดีที่ เขาในแม่เนาะหัวในมา มาในแม่
เจ้ามาเบิ่งเลขสูตรเขาด้วยนี่
ครับ
มาทายสูตรก่อนเพราะว่าเขาเจ้าบ่เข้าใจเดี๋ยวเขาสิแนะนำให้เบิ่งช่องเจ้า
ครับ โอ้เขาเจ้าบ่เข้าใจ
เออ อันนี้คือเลขสูตรที่อาจารย์แนะนำว่าใครต้องการให้โทรมานี่ล่ะ0954577027มีชุดปฏิทิน66ตัวชุด36ตัวตัวชุดเด่นประจำวันชุด2ตัวบนล่างชุดวิ่งบนจับคู่แล้วก็ชุดได้2ตัวแล้วมาหลักร้อยอยู่นี่แล้วก็ชุด ชนประจำวันแล้วก็ชุดดูได้จันทร์ถึงอาทิตย์ อันนี้คือชุดโต๊ดครับ
ครับสุดโตด
ถ้าได้ตัวเดียวมาซื้อตัวอยู่นี่ถูก36ตัวครับยกเว้นเบิ้ลและตองถือว่าเข้าครับถ้า3ตัวบ่เบิ้ลบ่ตองเข้าครับ ให้หาทางนอกมาตัวเดียวเด่นๆมาซื้ออยู่ช่องนี่ถูกโต๊ดครับ36ตัวตัวละ100ได้เงินหมื่นครับ
ที่เพิ่นออกไปแล้วเพิ่นบ่เข้าใจที่
พระเจ้า อันนี้ผมจะแนะนำเดี๋ยวขอจะแนะนำให้เป็นเบิ่งทางช่องเจ้า
ครับ
บัดนี้คืออย่างเลขออก873ครับให้เบิ่งหลักหน่วยบนครับ หน่วยบนงวดต่อมาเด่น6กับ7มันออก807โอ้907มันออก907เด่น 873ให้ดูช่อง 3 ออก 907 เข้า 7 ครับ และเบิ่งเลข 7 มันออก 906 เข้า 0 ครับ ให้เบิ่งช่อง 6 มันออก 019 เข้า 9 ครับ และเบิ่งช่อง 9 เมื่อกี้นี่ออก 903 ครับ
ครับ
ต่อไปเบิ่งหลัก 3 เบิ่งหลักหน่วยบนครับ ระวัง 6 กับ 7 สิมา 10 บนครับ 10 หน่วยบน 6 กับ 7 งวดนี้ครับ ให้สังเกตเลขที่เขียนบอกครับ หลักหน่วยบนตั้งจับหลักหน่วยอย่างเดียวครับ สมมติว่างวดที่แล้วมันออก 903 นี่ ให้เบิ่งหลัก 3 ครับ เอาสองตัวมาเล่น 10 หน่วยครับ อันนี้ก็จะเพิ่งเข้าใจ อันนี้สุดยอดเลยครับ วันที่ 1 กับวันที่ 16 ตัวนี้ตัวยืนครับ สมมุติว่าเลขออกวันที่ 16 วันอังคาร ให้เบิ่งวันอังคารเลื่อนมาที่ 16 613 ตัวนี้ตัวยืนครับ 053 มันส้นที่ 3 ครับ เอา 3 มาเล่นออก 903 ครับ งวดนี้วันพฤหัสครับ วันพฤหัสวันที่ 1 เด้อ วันพฤหัสวันที่ 1 358 ตัวนี้ตัวยืนครับ 252 นี่ มันส้นที่ 358 มันส้นที่ 5 ครับ
ส้นที่ 5
เอา 5 มาเล่นครับ ถ้าบ่ส้นให้จับคู่ครับ สมมติว่าเลขวันพฤหัสกับเลขวันพฤหัสคือกัน มันบ่ส้นกัน เอามาจับคู่ได้เก้าตัว แทงเลย ถ้าส้นเอาเป็นตัวเด่น ถ้าบ่ส้นเอาจับคู่ครับ ตัวนี้คือกัน เด่นวันอังคาร ตัวนี้ตัวยืน เอามาจับครับ เอาตัวนี้จับตัวนี้ คือยัง 03 30 นี่ วันอังคารกับ 035 มันส้นที่ 3 กับ 5 คือเก่าครับ ประกอบหลายมันหลายสูตร ตัวนี้คือกันนี่ ตัวนี้เน้นล่างครับ เน้นล่าง ตัวนี้เน้นบน
เน้นล่าง
ผมเขียนบอกไว้แล้วล่ะ มีรายการเรียบร้อย อันนี้ถ้าได้สองตัวมาแล้วมาเอาอยู่นี่ครับ หลักร้อย สมมติว่าฝันเห็น 03 แดงจึ่งขึ่ง สมมติเบิ่ง 03 ครับ ซื้อปั๊บก็ออก 903 นะครับ มันจับคู่หลักร้อยไงครับ แต่ต้องหามาสองตัว 10 หน่วยก่อน ถ้าได้สองตัวอยากซื้อสามตัวเบิ่งอยู่นี่ครับ มันจะเข้าทันทีเลย 903 ตัวนี้สุดยอดอาจารย์จริงครับ ถ้ามีอยู่นี่ซื้อหนัก ถ้าบ่มีอยู่นี่ซื้อน้อยลง ถ้ามีอยู่นี่เล่นเอาพอเลยครับ ถ้าบ่มีผ่อนลงครับ สูตรนี้ยังบ่ได้ผิดครับ 907 906 019 903 ครับ ยังเข้าอยู่ ตัวนี้สุดยอดครับ 10 บน ยิ่งยาวครับ ซื้อไปจังซี่
10 บน
10 บน เบิ่งช่องนี้ 0 ถึง 9 ให้ซื้อไปจังซี่ครับ หน่วยบนข้างหลังครับ ไปตามเส้นครับ สมมติว่าได้หลักหน่วยมา ได้หลัก 10 มา 0 ครับ มักหลักหน่วย 3 ยิงมาเลยครับ ส่วนตูมเลย 03 มักหลัก 10 9 ครับ มักหลักหน่วย 9 ยิงมาใส่กันเลย ตูม 99 ครับ ตัวนี้วันอังคารเมื่อกี้เลขออก 350 นี่มาตัวหนึ่งครับ มันออก 03 นี่วันอังคารครับ 0 ถึง 9 นี่มีอย่างละสี่ตัว ตัวนี้คือ 350 นี่จับตัวหนึ่งครับ มันออก 03 ครับ วันอังคารงวดสิมาวันพฤหัส เลขเด่นคือ 252 ครับ อันนี้เบิ่งได้เบิดปีครับงวดที่แล้ว16พฤษภา419ออก903ออกล่าง99เข้าตัวหนึ่ง1มิถุนาระวัง146ครับ อันนี้เฮ็ดมาใหม่ครับหลักหน่วยบน0ถึง9ถ้ามักหลักใดให้เบิ่งอยู่หันผมจับคู่เรียบร้อยอันนี้คือมักคือเลขมักจังมาเบิ่งแล้วก็ให้เบิ่งว่าหลักหน่วยสมมุติว่าเฮามัก5เฮาก็เล่นได้05ซื้อ25ซื้อให้เบิดเลยครับถ้าซื้อบ่เบิดก็จับตัวหนึง2ตัวที่มัก หลักหน่วยบน ตัวเดียวแล้วพร้อมจับคู่ครับดูได้ตลอดชีพ หลัก10บน0ถึง9ดูได้ตลอดชีพครับ งวดที่แล้วยกตัวอย่างมันออก03ครับ03ครับถ้ามักหลัก10 0ออก03ครับ ถ้ามักหลักหน่วย3ครับออก03ครับ ดูได้ตลอดชีพ รวมเบ็ดเสร็จ12แผ่นครับ
12แผ่น12สูตร
ต้องการโทรมาครับเบอร์อาจารย์สิงห์0954577027โทรมาคุยกันราคาบ่แพงครับ ชัดทุกแผ่นครับพอทายทำไม โอเคเนาะ
มีหลายสูตรเนาะครับเนาะ
รวมไปเสร็จเติมมาอีก แล้วต้องการโทรมา
มีหลายสูตร
เอาบาทเอา
มีเลขประจำวันมีเลขหลัก
แม่นมีครบเบิดเลย
เอามาเบิ่งงวดวันที่1มิถุนายน
เอา
256พี่น้องเลย
บาดนี้มาเบิ่งเลขชุดนี้ครับ
ครับ
บาดนี้มาฟังเลขฝัน
ครับ
ผมฝันได้ประมาณจัก
เลขฟัน
4-5 มื้อนะบอกตามผมฝันเนาะ
ค่ะ
ครับ
สำหรับผมเด้ถ้าฝันเห็นจักรยานมันเป็น7ถ้าฝันเห็นหน่อไม้มันเป็น1ถ้าฝันเห็นมอเตอร์ไซค์มันเป็น2 ผมอยากให้มันฝันอยู่ถ้าฝันตีตามความเก่ามันจะสิรถ
ครับ ครับ
งวดน่ะผมฝันว่าขี่จักรยานผมก็ตี7หน่อไม้เป็น1หน่อไม้อยู่ข้างทางก็71 งวดนี้ผมฝันเห็นงู
ครับ งู
ถ้าตัวบ่ใหญ่มันสิเป็น7ถ้าตัวน้อยมันสิเป็น6บัดนี้งูตัวใหญ่แล้วบัด
ครับ
เป็นป้าหญ้าขี้เราห้าง6สูงกว่าเพียงเกินนี่ล่ะ
งูตัวใหญ่
ค่ะ
ตัวใหญ่ผมไปใส่กับใส่หมวกหนูเฮานั่นนะ
ครับ
บัดนี้บูเข้าไปใส่ แล้วยังบ่ทราบผมไปยามบัดนี้ ผมก็บูเข้าไปมันจะตื่นเสียงผมบูเข้าไป โยกเธอเลย
งูใหญ่
<laughs> บ่แม่นจงอางเด้ถ้าจงอางมันสิแพ้แม่เบี้ยบ่
ครับ ครับ
อันนี้ยกคืองูสิงนี่แหม
อืม
ยกสองตัวฟันกันคือยังมันผสมพันธุ์นี่ล่ะแต่ผมเบิ่งน่ะบ่แม่น หางมันถือกลับผมมันไปไสบ่ได้ บาดนี้อยู่คอมันเนี่ยมีป่องคือสอยสังวาลนี่ล่ะเป็นเกล็ดอ้อมสีทอง
โอ้
ค่ะ
สีกลมๆอยู่คอแต่ว่าบ่พึ่งคอผมว่าบ่แม่นงูเห่าบ่แม่นงูจงอางต้องเป็นงูสิงดุ ตัวยกขึ้นนี่ท่วมหัวเลย
ค่ะ
ตัวซ้ำต้นหมากนี่เด้ทั้งไงน่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
บัดนี้ผมเลยตี แต่ไฟในงูนี่ ถ้างูน้อยก็61 62 71 72อันนี้มันงูใหญ่
อืม
ผมเลยตีว่างูใหญ่ต้องเป็น7
เป็นเจ็ด
บัดนี้อยู่ข้อกลมๆเลยเพราะฉะนั้นเป็น0
อืมครับ
อืม
ผมเลยตีว่าถ้าว่ามัน70 กับ71 72เพราะมันสองตัว
ค่ะ
หรือมันจะเป็น 77หรือ79ได้สี่ตัวครับ
ครับ
ค่ะ
70 71 72 79 77
โอ้ครับพี่น้องฟังเอา
อันนี้คือเลขฝันครับ
ครับเลขฝันฟังเอาได้ครับเด้อ
ลองเด้อ
ฟังเอาแล้วก็ตีเอา
ครับ วันนี้ สุดเก่าครับ <laughs> คู่
ครับ
เลขหน่วยล้านนี่ก็คู่เลข10ล้านกับคู่0 2 4 6 8มาครบอยู่นี่นะครับเพราะมันคู่เบิดเลยจับเลขคู่มาเล่นครับ
ครับมาครบล่าง
มาครบล่างไปเลขคู่หมด วิ่งล่าง2ครับ20 21 22 23 24ระหว่าง21 23กับ50นี่มันเขาแต้มครับที่ผมจำมานี่ที่05นี่ แต่ว่าถ้าผู้รุ่นใหม่ก็เล่น24
1 2 4
เล่น24กับ20กับ05นี่3ตัวนี้ครับ
ครับ
ค่ะ
ตัวเน้นคือ24ครับ
อืม
ตัวรองคือ20กับ05อันนี้คือล่างครับ
ลองครับ
ค่ะ
มานี้เลขบน ขีกเบิดทั้งหลักร้อยขีกหลักสิบขีกหลักหน่วยขีกเลยนำเลขขีกมาตั้งคือเก่า
อืมขีด
มาครบบนนี่3ตัวนี่ขีกเบิดครับวิ่งบน9รอง5ครับ35 71 73 70 72ซุ่มนี้เขาเลขฝันเลยเอามาตั้งนำ
โอ้ค่ะ
ตัวเลขมากๆคือ35ฟันเม็ดเดียว
3 5
935วิ่ง9ครับ กันคือ971 970ครับ ตัวนี้เขาแต้ม7งวดนี้3ตัวรวมได้7แต้มครับ เขาแต้ม7 วิ่ง9จับ35
อ่ะ
935กัน 971 970ครับ
อืม
ค่ะ
มีแค่นี้แหละ
ส่วนวิ่งบน วิ่งเก้าล่องหาเนาะครับเนาะ
วิ่งเก้าล่องหาครับเสี้ยนวิ่งครับวิ่งเก้า
ครับ ครับสายวิ่งสายแล่นบ่ควรพลาดเด้
ครับ ครับ พวกนี้ผมว่าอาจจะเข้า
ครับ สายมักเมีย พี่น้องเฮาแคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อ
ครับ
โอ้นี่ ขยายแยกให้เป็นบนล่าง เต็มชุดตะวันเน้นให้แล้วโค้งสุดท้าย
ครับ ตัวนี้สุดร่วมนะครับเด้อมาแน่บนล่าง392นี่มา1ตัวครับชุด9ตัวเต็มซื้อคุกซื้อแบบบนล่างเลยครับ
ครับ อืม
เมื่อกี้เขา99ครับ
เออแม่นอยู่ครับ
09ตัวนึงครับผมบอกให้ซื้อบนล่างไปเลยนะ
ค่ะ
ผมส่วนมากก็จะมาจากผมจะไปยิ่งบนล่างเลย เอาวันนี้แบบนี้ครับนี่ละแยกเรียบร้อยแล้ว
ครับ พี่น้องแคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อแคปหน้าจอไว้ครับผม สรุปให้แล้วเน้นให้แล้วโค้งสุดท้ายอาจารย์เพิ่นเน้นให้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับผู้ทุนหน่อยก็คือ24ล่าง24เนาะครับเนาะ
ครับครับ
บนก็ 35สำหรับผู้ทุนหน่อยจัดได้ลอตเตอรี่คนละใบสองใบ
เท่านั้นนะครับ ครับผม
พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอไว้ก็ขอบคุณอาจารย์หลายๆครับผม
ครับครับ
ขอบคุณค่ะพ่อ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับครับครับ
ค่ะ
ขอบคุณ
ครับ
แบ่งปัน
ค่ะ
ครับ
แนวทาง
โอเค
ไป